วรพลไล่คอเก่งตีเข่าเก่งใช้ศอกเก่ง ผมดูปุ๊บรู้สึกนึกถึงใครบางคนในเพชรรุ้งไฟอ่ะ ส่วนจูลิโอ คนนี้สู้อย่างกับนักมวยไทยแท้ๆเลย วงในก็ถือว่าแข็งใช้ได้เลย ซึ่งจากคลิปที่แล้วผมได้เกริ่นๆเอาไว้ว่าเป็นไปได้ไหมที่คู่นี้จะดวลกันที่วงใน เพราะว่าดูจูลิโอเนี่ยฝึกมาจาก ค่ายในภูเก็ตเนี่ยผมคิดว่าคงจะมีความเหนียวพอตัว เป็นไปได้ไหมที่ทั้งคู่จะ ตีเข่ากัน แล้วก็พยายามที่จะสับศอก อาจมีสักคนหนึ่งที่ร่วงเพราะศอกหรือเปล่า ผมย้อนดูฟอร์มของวรพลบางไฟ หมัดเขามีความคล้ายๆกุหลาบดำเหมือนกันนะ ทรงแล้วก็วิธีการออกหมัดอะถ้าเขาจะดวลวงนอกกับจูลิโออะยังไงก็ตามสิ่งที่ผมอยากรู้คือเปอร์เซ็นต์ว่าผมควรให้เปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ จึงย้อนดูหลายไฟเลยอะคือกินเวลาไปเยอะมากเลยสำหรับเนี่ยคู่เนี้ย คือมันมีคนที่สมัครติดตามบางคนนะที่อยากดูการวิเคราะห์ แต่ก็จะมีอีกหลายคนเลยที่ รอการให้เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเลยว่าใครกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย บางคนรอคลิปนี้เลยอ่ะผมก็เลยต้องดูละเอียดหน่อยเพื่อที่จะคำนวณเปอร์เซ็นต์ออกมา หาจุดเด่นของวรพลจนเจอ หาจุดด้อยของวรพลจนเจอ ตอนนี้พอจะรู้แล้ว แต่คลิปนี้ปฏิกืดก่อนว่าผู้ที่จะชนะคือวรพล และแน่นอนหากคุณเห็นคลิปนี้ก่อนคนอื่นนั้นแปลว่า คุณสมัครติดตามเรียบร้อยแล้ว แต่ใครที่เห็นคลิปนี้ตอนนี้มวยต่อยเสร็จแล้ว หรือว่ากำลังต่อยหรืออาจจะเริ่มซะแล้ว นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้สมัครติดตาม ก็สามารถสมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์